ความสุขของดีเจภูมิกับเรื่องเล่าเงินซื้อความสุขได้ด้วยการเป็นผู้ให้คนอื่น เป็นนักเที่ยวแนวแอดเวนเจอร์มาตลอดออกทริปทะเลก็บ่อยครั้ง และบ่อยครั้งจะเห็นผ่านโลกโซเชียลว่า เจ้าตัวนั้นใช้เงินซื้อทุกอย่างตามความพึงพอใจสำหรับดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่า แต่ครั้งนี้ดูท่าความคิดจะไม่เหมือนเดิมเสียแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวผ่านทางไอจีส่วนตัวว่า มีคนเคยบอกว่าเงินซื้อความสบายได้ แต่เงินซื้อความสุขไม่ได้ซึ่งผมก็เชื่อมาตลอดจนกระทั่งผมได้เจอบทสัมภาษณ์หนึ่งของใครผมจำไม่ได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเงินซื้อความสุขให้กับตัวเราได้ แต่มันซื้อได้โดยให้คนอื่น พอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกเออแม่งโคตรจริงเลยว่ะ วันนี้พี่พาน้องๆที่ออฟฟิศน้องๆกะเหรี่ยง และแม่บ้านมาเที่ยวทะเล ส่วนตัวเราก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะเราออกทะเลบ่อย การเที่ยวแบบนี้เราทำเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนตัวก็คิดแค่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศกินเหล้า แต่พอออกรถมาเราเห็นความตื่นเต้นในแววตาของน้องๆแต่ละคน บางคนไม่นอนเลยไลฟ์สดตลอดทาง บางคนเห็นทะเลครั้งแรกแล้วน้ำตาไหล พอลงเรือก็ยิ้มแย้มถ่ายรูปกันไม่หยุด เล่นน้ำกันจนพระอาทิตย์ตกดิน เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละความสุข ถ้าเรามานั่งอยู่บนเรือสวยๆลำนี้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของมันเลย มันก็จะไม่มีค่าอะไรเลย แต่ถ้าเรามากับคนที่เห็นค่าของมัน มันก็จะมีค่ามหาศาลขึ้นมา ข้อความนี้พออ่านแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจหรือเห็นด้วย ไม่เป็นไรครับ พี่เข้าใจว่าสำหรับหลายๆคนเรายังต้องการเงินเพื่อที่จะทำให้ชีวิตสุขสบายอยู่ แต่ลองคิดดูถ้าเรามีเงินแล้วเราต้องการอะไร หนึ่ง อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายถูกไหม สอง อยากให้ลูกหลานมีกินมีใช้มีความมั่นคง จริงๆแล้วสิ่งพวกนี้คือความสุขจากการให้ทั้งนั้น แน่นอนตัวเราเองก็คงอยากจะได้ของใช้สวยๆแพงๆส่วนตัวบ้าง อยากไปเที่ยวไปกินของดีๆบ้าง แต่เชื่อพี่เถอะวันที่เราซื้อรถซุปเปอร์คาร์เรามีความสุขแน่ แต่ลองขับไปสักพักเราจะกลับมานั่งรถตู้เอง เพราะมันสบายกว่าเยอะ วันที่เรามีนาฬิกาเรือนเป็นล้าน เราจะใส่แม่งในช่วงแรกๆ สักพักเราจะไม่ใส่บ่อยละ เพราะกลัวไปขูดกับโน่นขูดกับนี่ ยิ่งใส่ยิ่งกังวล ยิ่งไม่มีความสุข ใส่แค่ตอนออกงานเข้าสังคมพอ อาหารการกินก็เหมือนกัน พอเรามีใหม่ๆ เราจะกินทุกอย่างที่เราเคยอยากจะกิน แต่ไม่มีโอกาส แต่รอดูนะกินไปบ่อยๆ สุดท้ายเราจะกลับมากินร้านบ้านๆง่ายๆ ใกล้บ้านเรา เพราะมันอร่อยคุ้นปาก มันสบายกว่า ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวไป ไม่ต้องฝ่ารถติด ทุกอย่างมันจะกลับมาเรียบง่ายจนเราคิดว่าเออ เงินมันก็ดีนะ มันทำให้เรามีความสบายที่มีความมั่นคง แต่มันจะซื้อความสุขอะไรให้เราได้อีกล่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงินเยอะ สู้ขยันขยันเข้านะครับ แต่อย่าลืมมองเห็นความสุขเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัวเราที่มีคุณค่ามากมาย โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อสักบาท ส่วนคนที่มีตังค์เยอะแล้ว แต่ยังหาความสุขหรือเป้าหมายไม่เจอ ลองซื้อความสุขด้วยการให้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้เองว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ